สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็ สามสิบมิถุนายนแล้วนะครับ เป็นจังใดครับ โก้บ่บาดเนี่ย โอ้ อันที่ขาดกับปิดแล้วครับ ปิดแล้วเรียบร้อย รอฝน หลังวันที่ห้ากรกฎาคมครับ เดี๋ยวฝนก็มาอีกแล้วครับ แบบ ชุกเลยนะครับ หนาแน่น ภาคอีสานเฮานะครับ อันนี้ก็ ขาดนะครับ อันนี้เพิ่นนาผู้อื่นนะครับ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดข้าวก่ำครับ บาดนี้ เพิ่นหว่านแล้วล่ะนะครับ มันขาด คันแท้ขาด มันก็สะลงมาหาผมอีกแล้วครับบัดนี้ ปีนี้ผมสิได้เกี่ยวข้าวสองสีนะครับ นั่นก็คือ ข้าวหอมมะลินะครับข้าวจ้าวมะลิกับข้าวก่ำครับ <laughs> ถ้าเบิ่งเอานะครับ เบิ่งบ่ออกเลยนะครับ ตอนนี้ต้องรอมันออกรวงอย่างเดียวครับ เพราะว่าต้นข้าวก่ำสมัยนี้นะครับ เป็นต้นสีเขียวครับบ่แม่นต้นต้นสีดำนะครับ คนละพันธุ์กันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ต้นสีเขียว ผมก็สิถ่าเกี่ยวตอนมันออกฮวงที่แบบว่า เกี่ยวไผเกี่ยวมันครับ สีดำให้เพิ่นมาเกี่ยวออกครับ <laughs> สีเหลืองผมจังสิเกี่ยวเอา ของไผของมันครับ โอ้ นี่นะครับ อันนี้ก็ข้าวจ้าวมะลิคือกันครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ นี่ครับ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า เหนียวนุ่มนะครับ อร่อย นะครับ หอมอีหลีเลยนะครับ ปีกายผมเฮ็ดแล้วผมติดใจผมก็เลยเฮ็ดอีกนะครับ ปีกายเฮ็ด ไฮ่เดียวครับนั่นไฮ่ล่างไฮ่เดียว ปีนี้เฮ็ดสามเลยครับหนึ่งสองแล้วก็สามนี่นะครับ ข้าวเหนียวเฮ็ดไฮ่เดียวครับ ข้างล่างปูนครับ ไฮ่เดียว นี่แหละนะครับ ข้าวเหนียวกินน้อย ข้าวจ้าวกินหลาย ก็พอได้กินครับ ปีกายได้สามสิบถุงปุ๋ย เฮ็ดสองไร่ครับ ได้บ่หลายนะครับ ได้บ่หลาย พอได้กิน หลายคนเพิ่นก็ บอกว่าจองซื้ออิหยังประมาณนี้นะครับ <laughs> บางคนผมทักไปก็บ่ทันอ่านแต่ปี สองพันยี่สิบนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับบ่ทันอ่านอยู่ก็มีนะครับ เพิ่นบ่ได้เล่น Messenger มั้งครับ ว่าซั่นเถาะ เอาละนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ บ่ทันได้ หว่านปุ๋ยดอกนะครับบ่ทันได้ให้ปุ๋ย ต้องถ่ายมันอายุหลายกว่านี้ก่อนครับตอนนี้ก็เพิ่งจะเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบมื้อบ่ ครบยี่สิบมื้ออื่นนี่ละมั้งครับยี่สิบโอ้บ่แม่นแหมยี่สิบมื้อนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดมื้ออื่นครับ ที่จริงแล้วถ้า ถ้าฝนบ่ตกนะครับ มันก็หว่านปุ๋ยได้อยู่ครับ แต่ว่าฝนมันตก น้ำมันสิท่วมอีกแล้วมันสิพัดปุ๋ยผมลงข้างล่างนะผมก็เลยบ่ บ่บ่เฮ็ดนะครับตอนนี้บ่ทันได้หว่าน เอาไว้ให้ฝนออกไปก่อนนะครับประมาณวันที่ นี่แหละครับช่วงนี้แหละฝนออกบ่ได้ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านี่ฝนบ่มีนะครับ แต่ว่ามันก็วันที่ห้าขึ้นไปนี่ฝนสิแห้ง ผมก็เลยบ่ทันหว่านเอาเป็นว่ากลางเดือนหน้าแล้วกันนะครับ ให้ฝนทิ้งช่วงจักนิดนึงก่อนนะครับ หว่านปุ๋ยแล้วก็สูบน้ำใส่จังสีนะนะครับ สวัสดีครับ